สวัสดีครับ ชาวราศีมีนครับ มาดูกันว่าหลังจากวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดาวมฤตยูหรือดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายครับ เข้าสู่ราศีพฤษภก็คือ เจ็ด ปีเนี่ยเคลื่อนย้ายครั้งหนึ่ง อิทธิพลตรงนี้ครับ จักรวาลมีข้อความมี message อะไรที่ส่งถึงคุณ อาจจะเป็นการบอกอาจจะเป็นการเตือนนะครับ ถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับชาวราศีมีน ซึ่งผมต้องบอกว่าในการอ่านตรงนี้มันมันมันเป็นภาพรวมนะครับ ก็ บางคนอาจจะเกิดบางคนก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ ขอให้คุณรับเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เปิดใจลองรับฟังลองรับชมดูนะครับ ผมต้องบอกว่าไพ่มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ มันมันมันเป็นการคาดคะเนเป็นเป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ก็รับ message ดีๆ รับ message บวกๆไปนะครับ ก็ถ้ามีคำพูดไหนหรือการอ่านไพ่ที่มันรู้สึกว่า ทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ได้รับพลังงานดีๆ หรือให้คุณได้พัฒนาตัวเองนะครับ ผมก็เลย ต้องอ่านไพ่นะครับในเชิงของจิตวิญญาณนั่นเอง ลองมาดูกันครับว่าจักรวาลมีข้อความอะไรที่ส่งถึงชาวราศีมีนครับ My energy flow abundantly ครับ เมื่อพลังงานของคุณไหลโฟนะครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันก็จะทำให้คุณนะครับได้พบเจอกับสิ่งดีๆก็ได้ครับ จักรวาลมีข้อความอะไรถึงชาวราศีมีน I trust my journey ครับ เหมือนเส้นทาง เหมือนทางเปิด เหมือนการไกด์ไลน์ เหมือนการนำทางก็ได้ครับ ในไพ่ใบนี้นะครับ บางคนก็อาจจะเป็นการแบบวางเป้าหมายก็ได้ บางคนก็อาจจะเป็นการแบบเดินทางโยกย้าย หรือบางคนก็คือการแบบตัดสินใจก็ได้ที่เกิดขึ้นว่าจะเอายังไงดีต่อไป มันมีความกลัว มันมีความกล้ากล้ากล้ากลัวกลัวต่างๆ ว่าจะไป ตัดสินใจยังไงดีนะครับ จักรวาลครับ มีข้อความมี message อะไรที่ส่งถึงคุณครับ The Faith ครับ ให้ศรัทธาครับในตัวเอง เหมือนเนี่ยเลย trust my journey ให้คุณเชื่อในเส้นทางของตัวคุณนะครับ แล้วก็ให้มีศรัทธาครับในตัวเอง หรือมีความหวังก็ได้ จักรวาลครับ มี message มีข้อความอะไรส่งถึงคุณ Fuck to the road ครับ หมายเลข สิบสาม หมายเลข สิบสาม คือไพ่เดทนะครับ เลข สิบสาม เป็นเลขของการเปลี่ยนแปลง หรือเลขของไพ่เดท ถ้าคุณดูในนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นน้องกวาง เราก็มายืนอยู่ตรงป้ายบอกทาง มีลูกศรชี้ไปขวาชี้ไปซ้ายไปหน้าไปหลัง เอ๊ะ จะไปทางไหนดี งงนะครับ จะเลือกทางไหนดีก็อาจจะบอกถึงการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนโยกย้ายสำหรับ ชาวราศีมีนก็ได้ อาจจะเป็นการแบบ เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับบางคนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า มีข้อความอะไรที่จักรวาลครับส่งถึงคุณหรือจะมีอะไรที่จักรวาลส่งมาหาคุณบ้างเกี่ยวกับแบบการเคลื่อนย้ายโยกย้ายของดาวมฤตยูนี้ จักรวาลครับจะส่งสิ่งใดให้กับชาวราศีมีนครับ หลังจากดาวมฤตยูย้ายนี้ Ten of Wands เหมือนการเดินทางเลย เก็บกระเป๋านะครับ เก็บกระเป๋า แพ็คกระเป๋า มันเป็นได้ทั้งการเดินทางไกลสำหรับบางคน มันเป็นได้ทั้งการแบบ ออกไปใช้ชีวิต ออกไปค้นหาตัวเอง ออกไปลองผิด ออกไปลองถูก หรือเป็นการเดินทางไกลนะครับ การท่องเที่ยวก็ได้อะนะครับ อาจจะเป็นการท่องเที่ยว เก็บกระเป๋าไปท่องเที่ยวในช่วงนี้ มันมีเกณฑ์ของการเดินทางโยกย้ายขึ้นมา บางคนเป็นการแบบ ไปท่องเที่ยวคนเดียว บางคนเดินทางแบบคนเดียวไปในสถานที่ที่แบบไม่รู้จักไปในสถานที่ใหม่ๆ เพื่อไปเรียนรู้ เพื่อไปเติบโตไปหาประสบการณ์ ตรงนี้มันอาจจะเป็นสำหรับบางคนนะ ผมรู้สึกว่า มันเป็นการย้ายจากประเทศไทยไปต่างประเทศเพื่อเรียนต่อศึกษาต่อหรือ เอ่อ work permit อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ เออ ไปทำงานต่างประเทศก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นการย้ายจากต่างประเทศมาไทยหรือปรับเปลี่ยนบางอย่างก็ได้ เหมือนต้องใช้ความศรัทธาในตัวเองเหมือนกัน เหมือนต้องใช้ความกล้าในตัวเองเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า บางคนชาวราศีมีนเนี่ย คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะลองดูนะครับ อืม จักรวาลครับกำลังส่งสิ่งใดมาให้คุณครับ ชาวราศีมีน King of Swords Strength ครับนี่เลย Strength ความกล้าหาญครับ จิตวิญญาณอันแข็งแกร่งนะครับ การ การเลือกนะครับที่จะใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากจะใช้ก็ได้ครับ มี Ace of Swords ครับ หนึ่งดาบนั่นเอง เกิดไอเดีย เกิดมุมมอง เกิดความคิดครับ Three of Swords ครับ หลายๆคนก็อาจจะเป็นเนี่ยต้องเลือกต้องตัดสินใจครับ บางเจอเจอบางคนเจอความเจ็บปวดเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก มันมีมลพิษอยู่นะครับ มันมีอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจของคุณอยู่ มันอาจจะมาจาก สภาพแวดล้อม หรือมันอาจจะมาจากตัวคุณก็ได้ใน Three of Swords นะครับ จักรวาลครับกำลังส่งสิ่งใดมาให้คุณ แน่นอนครับว่า หมายเลข สิบสาม เดทมา แล้วก็มันมากับ Three of Swords อีก มันคือไพ่ของปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วคุณจะดีขึ้น นี่เลยนะครับ Five of Swords อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของมุมมองในเรื่องของความคิดอาจจะมีการทะเลาะกันสำหรับบางคนนะนะครับ อาจจะเป็นการทะเลาะกัน แล้วก็มี Four of Cups ผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของความจำเจครับใน Four of Cups มันเป็นพลังงานของความรู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าอยากออกอยากเปลี่ยนอยากไปอยู่ไกลๆอยากจะ บางคนไม่ได้พึงพอใจกับชีวิตนะครับ Three of Swords เนี่ย อ่า three three of wands เนี่ย ไม่ใช่ three นะครับ ten นะครับ ten of wands เนี่ยมันเป็นอะไรที่ บางคน รู้สึกว่าทำไมชีวิตเหนื่อยจัง บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไมฉันต้องแบบ พยายามขนาดนั้นเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาครับผมผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราคนเราอะครับ ทุกคนเจอความยากทุกคนเจอปัญหาแต่ละแบบอะครับของทุกคนไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหานะครับแต่เราจะจัดการกับปัญหาตรงนั้นอย่างไรเราจะยอมรับชีวิตตามความเป็นจริงของเราอย่างไร ในช่วงที่ผมพัฒนาตัวเองหรือในช่วงที่เจอความทุกข์ต่างๆสิ่งที่ผมทำกับตัวเองเลยคือ ต้องยอมรับชีวิตณช่วงนั้นให้ได้คือยอมรับไปเลยว่า เรามีปัญหาเรื่องอะไรเรามีปัญหาหนี้สินนะเรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะเรามีปัญหาเรื่องงานนะแต่อย่าเพิ่งไปมองที่ใครหรือสถานการณ์อะไร สร้างปัญหาให้เรา ลองลองกลับมาดูดูตัวเราอะมันทำไมเราทุกข์ล่ะทำไมเรา เรารู้สึกไม่ดีกับชีวิตตัวเองล่ะอะไรแบบนั้นมันอาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆว่าเออเราเรายังไม่ได้ยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่เรายังไม่ได้รักตัวเองอย่างเต็มที่อะครับแต่เรามักจะโยนหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยหรือความทุกข์ต่างๆว่าคนนั้นทำให้เราคนนี้ทำให้เรา เหตุบ้านการเมืองสภาพเศรษฐกิจต่างๆทำให้เราแบบเป็นทุกข์แต่จริงๆแล้วตัวทุกข์อะครับมันคือตัวเราเราสร้างความทุกข์ขึ้นมาเราสร้างความคิดลบๆต่างๆขึ้นมา ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีมีนบางคนนะครับ ในช่วงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆดาวดาวมันได้อยู่โยกย้ายเนี่ยเปลี่ยนแน่นอน ในความหมายของดาวมฤตยูมันคือเทคโนโลยีมันคือการปรับการเปลี่ยนที่โครงสร้างหรืออะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานแล้วผมรู้สึกว่ามุมมองอารมณ์ของคุณถ้าคุณเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเบื่อชีวิต ทำไมชีวิตน่าเบื่อจังทำไม ไม่รู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองครับผมรู้สึกว่า ลองลองมันต้องมันต้องลองครับลองออกไปลองออกไปหาครับ I trust my journey คือการลองออกไปทำการลองออกไปหานะครับถ้าคุณรู้สึกเบื่อกับชีวิตจริงๆไม่รู้ว่า passion ไม่รู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร ลอง ลองตั้งคำถามว่าเออคุณเกิดมาทำไมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเปียคาร์ดนะครับ ที่เป็นหัวข้อนี้แหละว่าเออคุณเกิดมาทำไมนะครับ <laughs> จะทำดูนะครับคุณเกิดมาเพื่อทุกข์ใจเหรอคุณเกิดมาเพื่อเจอความยากลำบากเหรอคุณเกิดมาเพื่ออะไรนะครับคุณลองถามดูสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ในชีวิตของคุณผมต้องบอกว่า ถ้าคุณโอบกอดมัน ทั้งด้านที่ไม่ดีของตัวคุณทั้งด้านที่ดีของตัวตัวคุณเนี่ย คุณจะเห็นครับว่า เราไม่ได้สมบูรณ์แหละ มนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ และความไม่สมบูรณ์นั้นอ่ะมันคือธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ ชีวิตอะครับถึงแม้ว่าคุณจะพยายามให้มันสมบูรณ์มากแค่ไหน หรือคุณจะไขว่คว้าความสำเร็จหรืออะไรต่างๆ มากแค่ไหนครับในทางโลกสุดท้ายแล้วอะครับ เมื่อคุณไปถึงจุดสมมุตินะคุณได้มาแล้วที่คุณบอกว่าความสำเร็จของคุณ สุดท้ายแล้วมันก็คือว่างเปล่าอะครับ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อเติมเต็มความสุขของตัวเองใหม่อะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าความสุข จริง ๆ ความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันมันคือตัวคุณยอมรับ ตัวคุณเองให้ได้ และคุณมีความสุขกับตัวเอง จะบอกว่าพึงพอใจก็ได้ อะไรต่างๆเหล่านี้ครับในตัวคุณ ต้องบอกว่าสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอาจจะส่งมาคุณนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีมุมมองที่เนี่ยความคิดบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว หรือใครที่เจอปัญหาในความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นผมรู้สึกว่า คุณจะเจอทางออก คุณจะชัดเจน คุณจะตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าคุณจะต้องเลือกทางไหน ลองมาดูmessage ใบนี้นะครับ My energy flow abundantly เมื่อพลังงานของคุณไหล flow เนี่ยมันเหมือนก๊อกน้ำเนี่ยใช่ไหมครับที่ไหล flow เป็นความอุดมสมบูรณ์ชีวิตของคุณก็จะพบเจอสิ่งดีๆ แน่นอน ลองมาดู message I deep reservoirs of energy exists within you. When managed properly, your supply flow endlessly limits overexertion and prioritize rest and rejuvenation to function at your highest capacity. Draw upon your reserve as need to take positive action and revitalize those around you. ต้องบอกว่า มันเหมือนอารมณ์ของคุณ energy ของคุณ ทุกอย่างคือ energy ความคิดเป็น energy การกระทำเป็น energy อารมณ์คุณเป็น energy คำพูดคุณเป็น energy ทุกๆอย่างในตัวคุณเป็น energy เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ในในอวัยวะทุกส่วนในกระเพาะของคุณ หัวใจของคุณ ที่มันขับเคลื่อนอ่ะมันเป็น energy หมดเลย เป็นพลังงานที่ส่งผลหมดเลยดังนั้นเนี่ย ในไพ่ใบนี้คือ ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจหรือเหนื่อยกับชีวิตลองกลับมาครับ กลับมาเนี่ย manage ดูพลังงานของตัวคุณที่ที่คุณส่งออกไป มันมีพลังงานอะไรบ้างที่คุณส่งออกไป เป็นพลังงานของความตึงเครียด เป็นพลังงานของความกังวล เป็นพลังงานของความท้อใจ เป็นพลังงานของความเหนื่อย เบื่อหน่ายอะไรต่างๆ ในชีวิต กลับมารักตัวเองครับ rest เนี่ยคือการพักผ่อนหรือการหาสมดุลให้กับตัวเองให้ได้ คือผมรู้สึกว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือเหมือนคุณไขว่คว้าบางอย่างทางโลกแล้วคุณเครียด คุณทุกข์คุณกดดันกับตัวเองนะครับมันก็เลยส่งผลให้พลังงานของคุณรวนไปซะหมดมันไม่สมดุลนั่นเองดังนั้น การกลับมานะครับ สู่พื้นที่ภายใน สู่ศูนย์กลางภายในของคุณคือจิตวิญญาณของคุณ มาแก้ปมต่างๆ ที่คุณมีต่อตัวคุณเอง หรือคุณมีต่อตนคนอื่น เปลี่ยนมันเป็นความรักในตัวเอง เปลี่ยนมันเป็นความเมตตาในตัวเองนะครับ เปลี่ยนมันเป็นแดนบวกให้ได้นะครับ และชีวิตของคุณอ่ะมันก็จะไหลไป ผมเชื่อว่าจักรวาลได้วางบางสิ่งบางอย่างให้เราแล้วแหละในในเส้นทางของเราเป็นโชคชะตาหรืออะไรต่างๆ แต่การเลือกการตัดสินใจครับมันอยู่ในตัวคุณ I trust my journey นะครับเป็นเส้นปะรอยปะเนี่ยเราก็ไปถึงที่ที่คุณปักหมุดไว้ Move forward in life with the certainty that you are on a journey head toward your highest self. When you hold steadily to your vision, understand that reaching the final destination will be worth it. The roadmap of life is ever changing and leading you toward your destiny. ในไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจแล้วก็message ที่ผมรู้สึกว่ามัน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 คือความจริงก็คือในทุกๆการเดินทางของคุณอะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าคุณจะปักหมุดแล้วว่าคุณจะทำสิ่งนี้ ว่าคุณจะไปทางนี้ คุณจะเดินทางตรงนี้อะไรต่างๆ แต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือความไม่เขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งใจเราอยู่อะ <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคุณแค่ต้องเชื่อมั่นศรัทธาในเส้นทางของคุณ ผมรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่บนเส้นทางนั้นอยู่ เส้นทางที่ทำให้คุณได้เติบโตในตัวเองด้วย เส้นทางที่ทำให้คุณได้ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญที่มันคุ้มค่ากับตัวคุณ แน่นอนสิ่งที่จักรวาลจะส่งมาหลังจากนี้ครับ คือถ้าคุณยังโฟกัสอยู่ในพลังงานของด้านลบทั้งหมดอะคุณก็จะเจอเนี่ย Three of Swords คุณก็จะเจอ Five of Swords ที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นความเจ็บป่วย เจ็บป่วยกาย เจ็บป่วยใจต่างๆทั้งหมด สุขภาพของคุณก็จะย่ำแย่ลง เมื่อคุณเบื่อสุขภาพของคุณย่ำแย่สารต่างๆ มันมันมันจะหลั่งสารอะไรสักอย่างออกมาครับ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นทุกข์ และพลังงานนะครับของความเครียดความคิดมากความกังวลเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของโรคทั้งหมดที่คุณได้เจอทั้งการเสื่อมของเซลล์นะครับโรคซึมเศร้า สภาวะซึมเศร้าต่างๆนะครับ หรือโรคเครียดไมเกรนต่างๆ เหล่านี้มัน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 เป็นผลมาจากเนี่ยในตัวคุณทั้งหมด มันมาจากเคมีในตัวคุณทั้งหมด มันมาจากทุกอย่างมันเริ่มมาจากศูนย์กลางก็คือตัวคุณทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่านี่คือ message ครับสำหรับชาวราศีมีนที่จักรวาลกำลังบอกถึงคุณเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจักรวาลมีทรายหรือสัญญาณอะไรที่ส่งถึงชาวราศีมีนครับ Enlightenment ครับ Look from the highest perspective see the divine energy ผมรู้สึกว่าจักรวาลกำลังนำทางคุณนะ ตรงเนี้ยมันเหมือนเหมือน higher self ของคุณอะตัวตัวรู้ภายในของคุณหรือตัวตนที่สูงกว่าคุณอะคือคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในตัวคุณอะผมจะผมชอบเรียก higher self ของตัวเองเป็นเทวดาประจำตัว ที่ผมเรียกเทวดาประจำตัวก็คือตัวคุณนั่นแหละครับ ที่เป็นจิตวิญญาณขับเคลื่อนคุณอยู่ ผมรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเนี่ยใช้ higher self ของตัวเองนั่นแหละครับในการนำทาง อย่าใช้ lower self lower self ก็คือ ego นะครับ ego ตัวตนที่มันเป็นความกลัวของเราอะ ทุกๆด้านที่มันเป็น ego อะที่มันเป็นพลังงานไม่ดีอะอย่าใช้ตรงนั้นในการดำเนินชีวิต อย่าใช้พลังงานนั้นในการดำเนินชีวิต หรือมาจำกัดตัวเองอะครับ แต่จงเปลี่ยนมันเป็น higher self ตัวรู้ตัวตนที่สูงกว่า energy ของความรักของจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณอะเขาจะนำทางคุณ ตรงนี้เนี่ยมันมันมันคือความเชื่อแหละ มันผมรู้สึกว่า มันมีจริง มันไม่ใช่แค่เป็นความเชื่อของไทยอะครับ ต่างชาติเขาเชื่อเรื่อง higher self เรื่องเรื่องเทวดาภายในตัวเรา เรื่องจิตที่นำทางเรานะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าเนี่ย มันหลังจากเนี้ย higher self ของคุณนะครับกำลังนำทางคุณอยู่ ขอให้คุณเชื่อใจในตัวเอง have faith อะเชื่อใจศรัทธามีความหวัง นะครับ มีความหวังในเส้นทางของตัวคุณ โอเค ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย ถึงแม้ว่ามันจะเจอความเสียใจความทุกข์ใจหรืออะไรก็ตาม แต่ขอให้คุณมีศรัทธา ในตัวคุณให้ได้นะครับ แล้วก็มี create your vision หมายเลขสาม เหมือนหมายเลขสามเนี่ยคล้ายๆกับ ความสร้างสรรค์นะครับ คุณได้เลขสามขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย Do what make your heart sing you are being nudged forward ครับ ต้องบอกว่ามันคือทางเดินของคุณ คุณจะเลือกอยู่กับที่ก็ได้ คุณจะเลือกเนี่ยไม่พัฒนาตัวเองก็ได้ คุณจะเลือกอยู่ที่เดิมก็ได้ มันมันคือสิทธิ์ของคุณอะถึงแม้ว่าจักรวาลหรือจิตวิญญาณของคุณอะกำลังบอกคุณนะครับว่าเฮ้ยลองลองทำสิ่งนี้สิลองไปทางนี้ดูไหมลองลองทำลองกล้าลองเสี่ยงดู ลองทำดูผลมันจะออกมาไม่เป็นไรลองทำดู คุณเลือกที่จะทำก็ได้ หรือคุณเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ มันมันถึงแม้ว่า จักรวาลโชคชะตา ดวงหรืออะไรก็ตาม มันเปิดทางให้คุณแบบดีมากๆ แต่คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากทำ มันมันมันคือสิทธิ์ของคุณมันคือ free will อะครับ คือเจตจำนง มนุษย์มีเจตจำนงที่จะเลือก และทุกๆการเลือกของคุณมันก็คือส่งมันก็คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจักรวาลกำลังส่งสัญญาณหรือทรายนี้มาให้คุณว่า จงเปิดใจใช้หัวใจในการนำทางใช้ ใช้ความรักในตัวคุณนั่นแหละครับในการนำทางก่อน ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่ายังไม่ได้รักตัวเองมากพอโอเค ค่อยๆค่อยๆฝึกที่จะรักตัวเอง ค่อยๆกลับมา มาคุยกับตัวเอง ค่อยๆกลับมามองเห็นสิ่งดีๆในตัวเอง คุณฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวชีวิตของคุณจะดีขึ้น ชีวิตของคุณก็จะเข้าที่เข้าทาง เข้าที่เข้าทางในที่นี้คือเข้าที่เข้าทางที่จักรวาลเทวดาประจำตัวคุณ higher self ของคุณเนี่ย บอกว่าต้องเดินทางนี้ต้องไปทางนี้นะครับ แค่นั้นเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่านี่คือ message ครับที่ส่งถึงชาวราศีมีนนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็น message นะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการสนับสนุน ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ซึ่งมีความหมายกับผมมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการ donate ครับ ขอบคุณทุก ดาวที่ส่งให้นะครับ ในเพจก็ขอบคุณมากๆครับ